เจ้าจักรพรรดิที่ยิ่งใหญ่
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
เนี่ย สองอย่างแต่ อัญญาโกณฑัญญะพราหมณ์หนุ่มเนี่ยบอกว่าหนึ่งเดียวเท่านั้นคือต้องเป็น บรมศาสดาเอกคือพระพุทธเจ้าแน่นอนว่างั้น
อ๋อทายอย่างเดียวเลยอ๋อค่ะ
เสด็จออกบวชแน่นอน
ทำนาอย่างเดียวเลย
เออพระเจ้าสุโธทนะพอได้ทราบข่าวอย่างนี้แล้วทีนี้ ต้องหาทางป้องกันแล้ว
อ๋อ
ตัวเองอยากจะให้มาครองราชสมบัติ
เจ้าค่ะ
ไม่อยากให้บวชอ่าก็เลยปิดเลยไม่ให้ออกจากพระราชวังนี้เลย
เจ้าค่ะ
อ๋อ นี่คือวังสามฤดู
นะ ใช่
ตรงนี้เป็นประตู
เออจับแต่งงานตั้งแต่อายุสิบหกขวบ
อ๋อ ค่ะ เจ้าค่ะ
อืม
นะสิบหกขวบแต่งกับพระนางยโสธราพิมพาเนี่ยแหละ
ค่ะ
อายุเท่ากันนะเกิดปีเดียวกันด้วย
อ๋อ
เขาเรียกว่าคู่บุญคู่บารมี
อ๋อ ค่ะ
นะ
อ๋อ
คู่บุญคู่บารมีต้นโพก็เกิดพร้อมกันม้ากันทกะก็พร้อมกันฉันนะก็พร้อมกัน เออเป็นคู่
อืม
อ๋อ
บุญคู่บารมีกันมานะ
อ๋อนายชนะด้วยค่ะเกิดวันเดียวกัน
เออใช่ เกิดวันเดียวกันปีเดียวกันแล้วก็แต่งงานพอแต่งงานแล้วก็ใช้ชีวิตก็เรียกว่า เอ่อความสุขปราสาทสามฤดูมีกันแบบไม่ทุกข์ไม่ร้อนกันเลย
อ๋อ เจ้าค่ะ
นะ แต่สุดท้ายก็ แอบหนีออกไป นายชนะพาไปดู ออกไปก็ไปเจอ เขาเรียกว่าเทวเทเทวทูตทั้ง ทั้งเท่าไหร่นะ เทวทูต
เกิด แก่ เจ็บตาย
เออ เออทั้งสี่นะ
แก่
มีอะไรมั่ง
การเกิด
จำได้ไหม มีเกิด
มีแก่
มีแก่
มีเจ็บป่วย
มีเจ็บมีตาย
ค่ะ
เออเอาแล้วพระล่ะ
อ๋อนักบวช
สมณะ เออมันเป็นห้าแล้วนะเนี่ย
อ๋อ ไม่มีเกิดค่ะ
เออ ฮะเออไม่มีเกิดอ่ามีแก่
ไม่มีเกิดเพราะว่าเห็นแก่เจ็บตายนักบวช
มีเจ็บ มีตายแล้วก็เจอนักบวช
ค่ะ
อันนี้คือเทวทูตทั้งสี่
แสดงว่า เออเนี่ยทุกทั้งสี่เนี่ยพระองค์ก็เลยพิจารณานะว่าเฮ้ยเราเกิดมาเราจะแก่ไหม
ต้องแก่
แก่ไหมเออ
ต้องป่วย
แก่
พ่อกับแม่ของเราแก่ไหม
แก่ขึ้น
เออลูกกับเมียของเราแก่ไหม
แก่ค่ะ
เออเจ็บไหม
เจ็บค่ะ
ตายไหม
ตายค่ะ
เออเนี่ยแสดงว่าสามอย่างนี่ไม่มีใครหนีพ้นได้
ค่ะ
พระองค์เป็นทุกข์เลยทีเนี้ย
อ๋อ ค่ะ
เออแล้วพอไปอีกก็ไปเจอนักบวช
เจ้าค่ะ
ก็เลยเห็นว่าเออนี่มันเป็นหนทาง ถามฉันนะว่านี่นี่คือใคร
ค่ะ
นักบวชว่างั้นเอ้านักบวชคือใคร
อืม
คือคนที่สละทางโลกแล้วเพื่อที่จะหาทางหลุดพ้น
<chuckles>
อ๋อ
ค่ะ
เออ หาทางหลุดพ้นอุ้ยนึกออกทันทีปิ๊งขึ้นมาทันทีว่าเราจะต้องออกบวชให้ได้
ค่ะ
ต้องค้นหาสิ่งที่มันตรงกันข้ามกับความแก่ความเก็บความตาย
ค่ะ
เมื่อมันมีแก่มันจะต้องมีสิ่งที่ไม่แก่
อืม
เมื่อมันมีเก็บมันจะต้องมีสิ่งที่ไม่เก็บ
ค่ะ
เมื่อมีความตายมันจะต้องมีสิ่งที่ไม่ตาย
ค่ะ
เหมือนมีกลางคืนจะต้องมีกลางวัน
ค่ะ
อ่าพระองค์คิดแบบนี้นะ
ค่ะ
เออ แล้วพอกลับเข้ามาในวังเท่านั้นแหละก็มีทหารมารายงานเลยว่า เออพระราหุลเออพระราชโอรสพระราชกุมาร คลอดแล้วเมียคลอดแล้วพระนางยโสธราคลอดแล้วเออ
ค่ะ
อ้าว บ่วงเกิดขึ้นแล้วแก่เรา อ่าร้องตะโกนภาษาบ้านเรานะบ่วงมัดคอเราอีกแล้ว
ค่ะ
อ่าภาษาง่ายๆแต่เป็นภาษาบาลีบอกว่าลาหุโลอ่า
ลาฮูโร
ลาหุโล
อ๋อ ค่ะ
คือลาหุน บ่วง
อืม
เกิดขึ้นแล้วกับเราก็คือ
เนี่ยราหุลเหรอ
ลาหุนนี่แหละคือบ่วงอ่า <laughs> เนี่ยลาหุน <laughs> เออบ่วงเกิดขึ้นแล้วอ่า
<laughs>
บ่วงเกิดขึ้นแล้วนะเอามามาพูดตรงนี้ดีกว่ามันจะได้ตากแดด
ค่ะจะได้ไม่ ไม่ร้อนเจ้าค่ะ
ใช่ใช่
<chuckles>
ราหุลก็ยืนยิ้ม
<chuckles> ราหุลยืนยิ้ม <chuckles> โอเค เดี๋ยวคลิปต่อไป แล้วตรงนี้ต้นอะไรคะ เขาทำไมถึงมาบูชา
ต้นค้ออันนี้ต้นตะเคาะ
ทำไมเขามาบูชาตรงนี้ล่ะคะพระอาจารย์
ค้อ
มีความสำคัญยังไง
เออก็มีเจ้าชายที่เสด็จออกบวชตรงนี้ไง
อ๋อ สถานที่ประตูที่
เสด็จออกทางประตูเนี้ย
อ๋อ เจ้าค่ะ
ใช่เขาก็เลยมาโอ้กราบไหว้บูชากันใหญ่ ตรงทางประตูเนี้ยอ่า
อืม
แต่ถ้าเราออกไปตอนนี้เจอเลยเนี่ยขอ